สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับมิ้นท์และก็หนิงนะคะ
ค่ะ
กับรายการ Let's go
Let's go
รายการที่จะพาตลอนไปทุกทิศ
เที่ยวไปทุกที่
ในกรุงเทพและรายการของเรานะคะ ก็สนับสนุนโดย Cable ที วี Magazine
และโอช้อปปิ้ง
เย้ อาน้องหนิงวันนี้อยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะ อยู่ที่ตลาดสดยิ่งเจริญค่ะ
ใช่แล้วแล้วเราทราบมาว่าตลาดสดยิ่งเจริญเนี่ยนะคะ มีเจ้าของบ้านเป็นนักบริหารหนุ่มใหม่หนุ่มใหญ่ไฟแรงหนุ่มไม่ใหญ่นะได้ข่าวว่าคุณกรุ๊ปนี่ก็ยังยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
ค่ะ เลย อืม อ่า
อืมเป็นแบบว่าไฟแรง
โอเคเจ๊พาหนิงไปเจอกันเลยดีกว่า
ไปเลยอยากจะเจอผู้ชายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เจ๊จะพาไปเจ๊จะพาท่านผู้ชมและน้องหนิงไปเจอผู้ชายอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเจ้าบ้านแล้วค่ะมาอย่างที่ทราบกันว่าเรามาที่ตลาดสดยิ่งเจริญนะคะน้องหนิง
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะมิ้นนะคะ แล้วก็หนิงก็อยู่กับคุณกรุ๊ปเอกธนัทธรรมวัฒนะค่ะ
ค่ะ เป็นผู้บริหารตลาดสดยิ่งเจริญนั่นเองค่ะ
นี่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเออ
ค่ะสวัสดีค่ะ นั่นแหละอย่างที่เราทราบกันเมื่อสักครู่ใช่ไหมเป็นผู้บริหารตลาดสดยิ่งเจริญอ่ะที่อยากทราบก็คือว่าตลาดสดยิ่งเจริญเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงจัดตั้งมานานหรือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยังอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็เออผมขอแนะนำตัวกับก่อนนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อนายเอกรัฐธรรมวัฒนาครับก็คือผมเป็นคนเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาบริหารตลาดยิ่งยิ่งเจริญเป็นรุ่นที่สามแล้ว
อืม ค่ะไฟแรงไหม
อืม
ก็มอดเลยครับ
อย่ามอนไม่ได้นะไม่มอน
เอาไม่
ช่วยเติมไฟกันหน่อย
เออครับก็
ค่ะ เดี๋ยวเจ๊สุ่มเอง
เอา ก็คือตอนนี้ตลาดผมเปิดมาตอนนี้ปีนี้ปีเข้าที่ห้าสิบเจ็ดแล้วครับ
โอ้ยยาวนานมากนะ ตั้งแต่ปีไหนคะปี
ยาวนาน
สองเอ่อสองสี่เก้าเก้าครับตั้งแต่
พศที่เท่าไหร่คะ โอ้
<laughs>
ปูระเบิดขวด
รุ่นอันธพาลของเมืองเลย
นั่นไง เป็นรุ่นของคุณย่า
คุณย่าว่าคุณย่าเขาสร้าง
อืม
คุณย่านี่ควงปืนคาวบอยเลย ใช่ไหม
ประประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับคือคุณย่าเขาก็สร้างเอ่อคุณย่าเขาสร้างจากผืนนาผืนเนี้ยครับ
ฟัง ค่ะ อื
ค่ะ
ม
กลายมาเป็นตลาดยิ่งเจริญทุกวันทุกวันนี้มีพื้นที่ประมาณสามสิบไร่
ค่ะ
ค่ะ
มีร้านขายอยู่ประมาณเกือบเกือบสองสองพันแผง
อ
ว้าว
ื มเยอะมากนะ
ซึ่ง เยอะครับเยอะมาก
ค่ะงั้นมีการจัดการยังไง
ค่ะ เออ
ก็คือสองพันแผงเนี้ยผมจะเอ่อที่บ้านเขาจะแบ่งเป็นสี่อันเป็นเป็นสี่ส่วน
บ้าง ค่ะ อืม
ค่ะ
ส่วนแรกคือเป็นอาหารปลาทะเลเป็นอาคารผักและอาคารเนื้อสัตว์แล้วก็เป็นพวกโซนพลาซ่ามีไอทีมีเสื้อผ้าขาย
โอ
เรียกว่ารวมค้รบทุกอย่าง
รวมครบใช่ครับ
ก็พื้นที่เยอะนะเจ
มาตลาดยิ่งเจริญนอกจากช็อป
๊
ครับ
ของสดแล้ว
อืม
ครับ
ได้ของแห้งด้วย
ใช่ครับ
ได้หมด
และของอินเตอร์ไอทีด้วย
ครับและแล้วก็ยังมีเอ่อสถาบันการเงินสิบสถาบัน
ได้
ค่ะ
ที่ร่วมมาลงทุนกับ ครับที่บ้านก็คือร่วมมาเปิดสาขาที่นี่
อ๋อ อืม
ครับผมแล้วก็ส่วนมากพวกอาคารปลาปลาทะเลเนี่ยครับผมจะแบ่งเป็นสมมุติอาคารปลาทะเลเนี่ยครับผมจะแบ่งเป็นสองสองสองโซน
ค่ะ
อืม
มีโซนปลาน้ำจืดกับโซน
ค่ะ
ปลาน้ำเค็ม
ปลาน้ำเค็ม
ปลาทะเล
ปลาทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ้าวแล้วมีแต่ปลา มีปลาหมึกไหมคะ มีกุ้งหอยปูปลาคือ
ก็ปลา
มีมีก็คือรวมหมดเลยครับ
รวมอยู่ในนี้เลย อ๋อมาจากทะเล
ค่ะ
ใช่ครับก็คือปลาก็คือปลาปลาทะเล
ค่ะโอเคนึกว่ามีแต่ปลา
<laughs> แล้วก็ ครับ
มีผักสดด้วยไหมคะ
มีครับผมก็คือ
ผักสด
อืม
ผักสดเนี่ยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดสองอาคาร
อ่ะค่ะ
ค่ะ
เขาจะเรียกอาอาคารผักแต่ว่าโซนนู้นนะครับมันจะเป็นผักที่แบบว่าที่หาหาได้ง่ายผักธรรมดาทั่วไปแต่ว่ามันจะมีอีกตลาดหนึ่งโซนหนึ่งเขาเรียกว่าตลาดเพชร
หาง่าย ผักหายาก
ใช่มันเป็นผักพื้นบ้านผักอะไรครับตาม
อื
ฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
อืม
ที่เขาไม่ค่อยมีกัน
คือแต่ละต่างบางทีเนาะต่างจังหวัดอย่างผักทางโซนภาคเหนือ
ใช่
ครับ
อ่าแล้วก็จะมีจัดส่งมาที่นี่ด้วยโอ้ยเรียกได้ว่าก็สามารถหันสรรหามาที่นี่
ใช่ใช่ครับ
มาที่นี่ที่
เนี่ย
ครบทุก
เดียว
ได้ครบเลย
อย่างครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่าง
คือฉันอยากจะมาซื้อ ปลาทะเล
ครับ
ได้
และเอากลับไปพร้อม iPhone อย่างนี้
เสื้อ อ่าได้
ฉันก็ได้นะเพราะว่ามีสินค้าไอทีด้วย
ได้ ว้
ใช่ครับ
โอ้
าว แน่เลย
เจ๋งมากแล้ว
คือมานี่เราครบทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมาที่นี่นะครับไม่
ค่ะ
ค่ะ
ต้องห่วงครับเพราะว่าตาตาช่างทุก ทุกร้านนี้เที่ยงตรงหมด
แต่ถ้าเต้ขึ้นนี่คงไม่ได้นะ
เอาคงตีตีกลับเลยครับตีกลับเลยครับ
เต้ขึ้นจะตีกลับอย่างนี้นะตีกลับ อืม
คือตาช่างเนี่ยเที่ยงตรงครับเพราะว่า
ค่ะ
เที่ยงตรง
ผมได้ได้ได้ร่วมโครงการของกระกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
อืม
ว่าเป็นว่าเป็นเป็นตลาดที่มีตาช่างเที่ยงตรงมากที่สุด
อ่า แสดงว่าต้องชั่งตอนเที่ยงเท่านั้น
ไม่ใช่
เออ
เที่ยงตรง
ไม่ใช่เที่ยงคืน
ตอนต้นคืนก็ได้
เที่ยงคืนเออนะ
เออ
และและก็ครั้นี้ครับบ้านผมก็ได้ทำเอ่อเครื่องล้างเครื่องล้างผักขึ้นมา
ไม่ใช่ ค่ะ
ค่ะ
เป็นเครื่องล้างผักปลอดสารพิษ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าไม่มั่นมั่นใจอย่างเงี้ยครับสามารถเอาผักอันเนี้ย
เอามาล้างก่อน
มาล้างได้
อ๋อซื้อไปแล้วก็ไปล้างได้โอ้
ซื้อแบบใช่ไปล้างได้หรือ
เอาถ้าเกิดว่าเจ๊เอาตัวเจ๊ลงไปล้างล่ะอยากปลอดสารพิษบ้าง
เจ๊ก็
ไม่ไม่เครื่องคงเก่งครับเครื่องเครื่องคงไม่ไหว
ไม่ไม่แนะนำนะ
ช่วยสั่งตรงมาพิเศษให้ฉัน
ไม่
อ๋อ
เลยช่วยสั่งตรงมา
แนะนำ
แล้วก็คราวนี้ถ้า
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งผมที่บ้านเลยบอกว่าทางตลาดเนี่ยเขามีนโยบายให้ผู้จัดการพื้นที่ทุก
ค่ะ
ค่ะ
คนลงไปสำรวจพื้นที่โดยเอามีเครื่องเครื่องวัดสารพิษ
อ๋อไปตรวจว่า
ไปตรวจอีกทีนึงเป็นการเป็นอีกชั้นหนึ่งเพื่อเพื่อดูว่าเฮ้ยไม่มีสารพิษปนเปื้อน
อื ม
โอ้อย่างนี้
นะ
อืม
มั่นใจปลอดภัยแน่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ปลอดปลอดสารพิษต้องไม่ปลอดสารอาหารนะต้องมีต้องยังอยู่นะ
ๆยังมีสารอาหาร
ใช่ไหม
มี
อยู่ครบ
ยังมี
อยู่
ถ้วนนะคะ
ต้องมีครับผม
ค่ะเอาล่ะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ได้ยินมาว่าที่นี่มีโครงการสอนทำอาหารสำหรับเป็นโรงเรียนการเรือนใช่ไหมคะของตลาดยิ่งเจริญ
ใช่ครับ ครับผม
อืมเป็นยังไงคะ
ทำไมคะ นึกยังไงถึงมาสอนอาหารด้วย
ก็คือโรงเรียนการเรียนขึ้นขึ้นมาเอ่อที่เปิดขึ้นมาเนี่ยหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราอ่ะในเออคือว่าตลาดผมเปิดมาห้าสิบเจ็ดปีใช่ไหมครับผมอยากจะให้อาหารไทยเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆครับผมเป็นอาหารไทยครับเป็นอาหารเอ่ออาหารไทยโบราณ
ค่ะ อืมสอนทำอาหารไทยเหรอคะ ก็ทำได้เหมือนกันนะ
นี่คือใครจะมาเรียนก็ได้เหรอคะ
ใช่ครับคือใครจะมาเรียนก็ได้ครับแต่
เสียเสียเงินไหมคะ
อ๋อ
เสียครับ
เสียโอ้
แต่แต่ว่าพี่พี่ฟรีสองคนเลย
โอ้
อ้าว
ย
ขอทานฟรีดีกว่า
อ่า
เออไม่ทำแล้วล่ะ
ต้องต้อง
ดูจะหุ่นแล้วนะคะทานฟรีดีกว่าค่ะท่านผู้ชม
เออ
อ่ะ
ก็คือที่เห็นมาก็คือว่าคืออยากให้ลูกพ่อค้าแม่ค้ามามาเรียน
ค่ะ อืมค่ะแล้วถ้า
อ๋อ
เพราะ
สนใจล่ะคะว่าอยากจะมาเรียนที่นี่ต้องติดต่อที่ไหน
ติดต่อโรงเรียนการเรือนตลาดนี้จะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมจะพาไปดูข้างในต่อครับ
ตลาดยิ่งเจริญได้เลย คือขึ้นตรงมาได้เลยอ๋อ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้าง
อ๋อ
ครับ
ในด้วยว่าเขาสอนทำอาหารกันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรุ๊ปมากๆเลยนะคะคุณเอกธนัทธรรมวัฒนะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาล่ะ ขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะ
ขอบคุณครับ
คุณกรุ๊ปจะพาไปด้วยไหมคะ
ไปไปครับผม
ไปด้วยอ่ะ
ไปเลยครับ
ตามมาเลยค่ะท่านผู้ชม
แหมวันนี้สาวสวยทั้งสองนางก็พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดยิ่งเจริญครับ
นี่เลยถึงแล้วท่านผู้ชมคะ
ในตลาดยิ่งเจริญแห่งนี้นอกจากจะมีของสดของคาวของหวานและสินค้าอื่นๆอีกมากมาย
โรงเรียนการเรือนยิ่งเจริญ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในนะคะเขาสอนอะไรกันบ้าง
เรียกได้ว่าครบวงจรเลยทีเดียว แถมยังมีโรงเรียนการเรือนอยู่ในตลาดแห่งนี้อีกด้วยครับ สุดยอดจริงๆครับ แต่โรงเรียนการเรือนเนี่ยเขาทำอะไรกัน ไปดูครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะและตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง
ค่ะ
Let's go Oh Mission
Let's go
Let's go โอ้โห mission mission สำหรับวันนี้ก็คือ ให้หนูมิ้นและหนูหนิงชั่งผลไม้ลงบนตาชั่งให้ได้น้ำหนักรวมจำนวน หนึ่ง กิโลกรัม โดยจะต้องกำหนดจำนวนผลไม้ก่อนที่นำไปชั่งจริงด้วยนะครับ ใครชั่งได้ใกล้เคียง หนึ่ง กิโลมากที่สุดโดยชนะ สอง ใน สาม ก็เป็นผู้ชนะไปเลย
ค่ะ
นี่ค่ะน้องหนิงวันนี้เราได้รับโจทย์มาเป็นเกม
ขา ค่ะ
ช่างเถอะ
คนงาม
ช่างเถอะ
ช่างเถอะคนงามทำไมคะเจ๊
ไม่ใช่ ช่างเถอะผลไม้เรามาช่างกันเถอะอีเน่
อ๋อเหรอ
คือตอนนี้เป็นช่วงหน้าร้อนแล้ว
อืม
ถ้าเราได้รับประทานผลไม้สดๆใหม่ๆ
ค่ะ
ก็จะทำให้ชื่นใจ
ถูก
นะเจ๊ก็เลยพามาที่ร้านลูกน้ำผลไม้
อืมที่ตลาดสดยิ่งเจริญ
นะคะ ใช่แล้ว เขาบอกว่าให้เราเนี่ยมีสิทธิ์เลือกได้
อ่า
ว่าเราจะเบิกผลไม้กี่ลูก
อืม
และมีโอกาสชั่งได้สามครั้ง
สามครั้งให้ได้หนึ่งกิโล
ใกล้เคียงที่สุด
ใกล้เคียงที่สุด ใกล้เคียงที่สุดหนึ่งกิโล
กลัว กลัว
มาพร้อมยัง
กลัวจังเลยอ่ะ
พร้อม
กลัว
พร้อมแล้ว
เธอไม่ถามฉันแล้วว่าฉันกลัวอะไร
กลัวอะไร
กลัวจะชนะ
โอ้ยก็แค่แพ้มาเยอะแล้วอะ
ไม่ใช่แพ้ทุกเทปใช่ปะ
ตอนนี้ไงพร้อมแล้วนี่เร็วๆ
อ่ะ มาเลยอ่ะหนิงก่อนก็ได้ในฐานะที่เธอเป็นน้อง
ค่ะ อ่า
เริ่มต้นจากส้มเขียวหวานส้มสายน้ำผึ้ง
จะบอกก่อนเดี๋ยวขอบอกก่อนนะว่าร้านที่ลูกน้ำผลไม้เนี่ยเขาก็มีทั้งสายน้ำผึ้งนะ
ค่ะ มีเยอะมาก
ส้มโชกุนนะมีเยอะแยะมาก
ใช่
เราจะเลือกจากส้มสายน้ำผึ้งก่อนดีกว่า
อ่ะ เราจะเริ่มต้นว่า
เจ๊ให้หนึ่งเบิกสูงสุดได้กี่ลูก
ฉันไม่บอกเธอจะเบิกร้อยลูกเธอก็เบิกไป แต่มันต้องใกล้เคียงกันหนึ่งกิโล
ให้ได้หนึ่งกิโลใช่ไหม
ใช่เธอเบิกกี่ลูก บอกมา
จับก่อนได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ จะเบิกกี่ลูก
หก
อ่ะหก
อ่ะหกลูก
ท่านผู้ชมคะจับตาหนิงไว้ว่า
อ่ะ
หนิงเบิกหกลูก นางต้องชั่งหกลูกนะคะ แล้วก็ต้องใกล้เคียงกับหนึ่งกิโลมากที่สุด
แล้วเจ๊ล่ะ
ฉันเบิกห้า
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เอาเลย ฉันตอนนี้นะคะท่านผู้ชมคะของหนิงก็เกือบครึ่งกิโลแล้วสองลูก อ่าวางลงไปสามจ้ะ
อืม
อ่าลูกที่สี่จ้ะ
เจ๊บอกมาหน่อยสิ
ลูกที่ห้าจ้ะ
เจ๊สุชนะชัวร์
ต่อไปลูกที่หก
ไอ้ยะเท่าไหร่
นางเหลือ นางเหลืออีกสิบขีด
เออเหลือสิบขีดหนึ่งกิโล
อ่ะจดนะจ๊ะจด
จด เฮ้ยเหลือกี่ขีด
เอาสับสนครับสับสนกันไปใหญ่แล้วงงกันทั้งคู่เลย
เหลืออีกสอง
ฉันตาลายตาลาย
ชั่งได้แปดขีดก็ต้องเหลืออีกสองขีดครับถึงจะเท่ากับหนึ่งกิโลไม่ใช่เห
เหลืออีกสองขีดสิบกิโล
อืม
ท่านผู้ชมคะสองขีดสิบกิโลอ่ะ
รอ
อืม โอเค
ต่อไปตาฉัน
เจ๊ต้องไปเลือกลูกของเจ๊เองนะ
ฉันเลือกได้ห้าลูกเหรอฉันเปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้
ฉันเปลี่ยน
ยังไงฉันก็ชนะ เร็วๆเจ๊
เอาใหม่
เจ๊แพ้บ้างเหอะ
โอเคท่านผู้ชมคะมิ้นมีโอกาสเบิกได้ห้าลูก
อืม
ใกล้เคียงกับหนึ่งกิโลใช่ไหมใกล้เคียงกับหนึ่งกิโลจับตาดูนะจับตาดู นี่ดูได้เลย ฉันกลัวว่าจะไปหยิบของพี่เขาลูกที่หนึ่ง
อ่ะเร็วๆอย่าลีลา
ลูกที่สอง
เจ๊ไม่มีลูกไหนใหญ่กว่านะขนาดฉันหกลูกนะยังไม่ได้หนึ่งกิโลเลย
ฉันขอเป็นเป็นทุเรียนได้ไหม
เร็วๆ
ลูกที่สาม ฉันบอกห้าลูกใช่ไหม
เจ๊ยังไงกิโลที่นี่เขาเที่ยงตรงนะจ๊ะ
เที่ยงเพราะนั่นนี่เที่ยงหรือเปล่าเนี่ยตอน
เร็วๆเจ๊แพ้แล้ว
ลูกที่สี่ ลูกที่สี่อ่ะ
ลูกสุดท้ายเร็วๆ
ลูกสุดท้ายลูกที่ห้าอ่ะ
เจ๊
ฉันน้อยกว่านางแค่เสี้ยวเสี้ยวหนึ่งอ่ะ
ในครั้งแรกนี้หนูมิ้นแพ้ไปแล้วครับยินดีกับหนูหนิงด้วยนะ
และเกมแรกหนิงขอสรุปเลยนะคะว่า
อันนี้เกมแรก
ครับ
จากการชั่งส้มหนิงชนะค่ะ
ต้องได้ค่ะมันหนักนะส้มที่นี่มันโอเคมันได้หลายลูก
โอเค ต่อไป
ต่อไปนอกจากส้มแล้วเราไปชั่งอะไรกันดีคะฝรั่ง เราไปชั่ง แก้วมังกรมา
โอ้ย
มาจะเอากี่ลูก
แก้วมังกรเหรอ
จะเอากี่ลูก
เจ๊ตาเจ๊เลือกก่อน
ฉันหยิบเลย
ไม่ได้เจ๊พูดก่อนต่อหน้า
ฉันก็ไม่รู้ลูกเนี้ยจะแบบว่าหนักแค่ไหนไง
แก้วมังกรหนึ่งลูกน่าจะหนักประมาณ
เจ๊ขอสามลูก
สามลูก
หนักปะวะ <laughs> มาดูว่าแก้วมังกรสามลูกที่มินเลือกมาเนี่ยจะใกล้เคียงกับหนึ่งกิโลมากน้อยแค่ไหนนะคะท่านผู้ชมมาดูได้เลย
อืม อืม
ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง
อุ้ยตายละอุ้ยตายละ
อุ้ยแต่ มันจะเกินไง
อุ้ยฉันเปลี่ยนแล้วฉันเอาสองลูก
จะเกินไม่ได้ไม่ได้ห้ามเปลี่ยนลูกที่สาม โอ้เกือบสองกิโล เกือบโลครึ่งอ่ะจดนะจ๊ะจดจ้ะ
แม่
ฉันอีกครึ่งขีดนะฉันก็จะได้ฉันก็จะได้
ก็ใคร
หนึ่งกิโลครึ่ง
อ่า
นี่เธอต้องเลือกมา
เอาเรื่องละ
สามลูก
อืม
อ่ะ
ช่างพร้อมกันเลยถึงช่างพร้อมเลย
มามาสร้างเลยค่ะ
ปึ๊บ
ฉันช่วยฉันช่วย
เมื่อกี้เจเอ้ยอ้าว
อะไรหนิงไหนหนิงดู
เมื่อกี้เจเท่าไหร่
สิหนิงดู
นี่หนึ่งกิโลสองเอ้ย
นี่หนึ่งกิโลแล้วก็
ยา
กิโลครึ่ง
ฉันหนึ่งกิโลสองขีด
เห็นไหมนางเกินนางเกิน
สรุปว่า ก็เจเท่าไหร่ก็
นางเกินนาง
ก็หนิงน้อยกว่า
นี่ท่านผู้ชมจับตาดู
งานนี้หนูมิ้นแอบตุกติกครับเนียนเลยนะครับ
อย่ามั่ว เมื่อกี้พี่หนิงเท่าไหร่
หนึ่งกิโล
เนียนเลย
เกือบครึ่ง
อันนี้มันหนึ่งกิโลสองขีดเอง และปรากฏว่าเกมที่สามหนิงก็ชนะค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่านางอ่ะ เพราะว่านางอ่ะเห็นว่าฉันเอาลูกใหญ่มาชั่งนางก็เลยเอาลูกเล็กมาชั่ง
อย่ามั่ว อย่ามั่วรู้แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะผู้ชม
ชนะ
เมื่อกี้เราผ่านส้มไปแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็ผ่านแก้วมังกรใช่ไหม
ชนะแล้วค่ะ
แต่ว่านางชนะไปแล้วอะ
แต่ว่าโปรดิวเซอร์บอกว่าหนิงชนะแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเกมนี้เป็นครั้งแรกที่หนูหนิงชนะหนูมิ้นครับคงจะสะใจหนูหนิงเป็นที่สุดแล้วครับ ว่าแต่หนูมิ้นเนี่ยจะโดนลงโทษอะไรติดตามท้ายรายการเลยครับ
จัดมาเลย
อืม
จัดมาเลยเจ๊ไม่กลัว
ดีใจเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าหนิงมาอีกตลาดยิ่งเจริญอีก
คุณพี่ลูกน้ำค่ะ ครั้งหน้าเจ๊ไม่ยอมหรอกแต่ว่าเจ๊ยอมให้หนึ่งครั้งเจ๊แกล้งยอม
อืม อืม โอเค
เจ๊แกล้งยอมเพราะว่าเพราะว่าเจ๊ชนะทุกครั้งเลยเจ๊เบื่อบ้างเจ๊เบื่อเจ๊อยากแพ้บ้าง
อ่า ค่ะ
นะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะร้านลูกน้ำผลไม้นะคะที่ตลาดสดยิ่งเจริญ
ค่ะ อืม
นี่เลยเราก็มีของที่ระลึกนะคะที่จะมอบให้กับคุณพี่นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะจากที่เราได้ร่วมสนุกนะคะมาเล่นเกมที่ร้านลูกน้ำผลไม้นะคะเราก็ขอมอบของที่ระลึกให้กับพี่ลูกน้ำด้วยอ่า
ค่ะ ค่ะเป็นเคเบิลทีวี magazine และ
ใช่แล้วก็พัดลมนะคะจากโอช้อปปิ้งอ่า
พัดลม อ่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะที่ให้ความร่วมมือขอบคุณค่ะ
ถังนี้ตุ๊กตาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะและต่อไป ในเมื่อเรา
เราจะไปสรุปผลกันค่ะ
ไม่เราทำภารกิจไปแล้วเราเหนื่อยแล้วเราต้องไปกิน
เอาไปกิน โอเคไปกินก่อน
เราต้องไปหาของอร่อยก่อนนะคะก่อนที่จะโดนลงโทษคือเจ๊ก็ไม่หวั่นนะ
อืม
ก็ไม่หวั่นก็อยาก
ไป ไป
ไปเลยไปหาอะไรทานกันไปค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ